คุณเธอชาแนล
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
เอ๊ะพร้อมไหมล่ะ
ที่ไหนคะอยู่ที่ระยองค่ะ
อยู่ที่ระยอง
อ่า วันนี้เรามาพักที่ไหนคะ ชื่อยาวมาก
โรงแรมอะไรเอ่ยคุณแม่
เรามาพักที่ต้องอ่านโพ
อ่ะ
รอยัลพาคลิฟบีชรีสอร์ทแอนด์สปา
อ่า
อยากเล่นสระว่ายน้ำแล้วอ่ะ
โรงแรมใหญ่มาก
โรงแรมสวยมาก มีสระว่ายน้ำสองชั้นด้วย
เด็กๆอยากลงแล้ว
แถมมีสไลเดอร์ด้วยอ่ามีสระเด็กแถมมีแมวน้ำอุ๋งอุ๋งด้วยนะอุ๋งอุ๋งพ่นน้ำอยู่
อยากเล่นสไลเดอร์
มีเธอนู่น
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเล่นกัน
มีเธอด็อกวิ่งเล่นอยู่ชายหาด
อ่ะ มีชายหาดด้วยเดี๋ยวแพนให้ดู
เล่นตอนนี้ไม่ได้เลยเหรอถ่ายคลิปเสร็จแล้วไปเลย
อ่า เดี๋ยวไปค่ะ
ให้ลงไปดูชายหาดนิดนึงเนาะ
นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราเดินมาเล่นชายหาดก็ได้
หมามาเล่นด้วยพ่อ มันกำลังมาหาเรา
ใช่
แล้วลงทางไหนอ่ะ มันมันหลายชั้น
น่าจะลงตรงสะพานตรงนั้นนะ สะพานสูงๆอ่ะ เออ ต้องเดินลงไปข้างล่าง อ่า อ๋อมีลิฟต์ด้วย เดี๋ยวเราลงลิฟต์ ป้ามีคุณเราไปชายหาดกันดีกว่า
เย้
ป้าเดินไปหาแม่ ไป
พร้อมไหมเจ๊ผมจะไปทางนั้นแล้วเดี๋ยวไปทางนู้น
โอ้ไกลไปลูก ไปพาพ่อข้ามสะพานหน่อย ว้ายตอนเย็นเรามาเล่นน้ำกัน ตอนนี้แดดร้อนอยู่ โรงแรมแบบว่าติดหน้าผา ติดกับชายหาดทะเลเลย อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่ชายหาดเราเล่นตอนเย็นได้ยังไงบ้าง โอ้สะพาน สะพานสูงปรี๊ด เห็นแล้วเสียวแทน โอ้โห ไป โอ้สะพาน เราลงไปดูกันเนาะ ว้าว ไหนพาพ่อไปดูสิ
ไม่ลงนะ
ไหน
ก็พอแล้วพ่อ
ยังไงคะ
ตอนนี้น้ำเหมือนน้ำเขาขึ้น
น้ำมันขึ้นใช่ ไหม
ครับ
โอ้ชายหาดอยู่ข้างล่างเลย
ห้องนี้เย็นสบายมากเลยเขาเขาน่าจะเป็นบาร์ตอนเย็นหรือเปล่า
โอ้ไหนพาไปดูนี้ มีคนมีคน
หนูไม่อยากหาเราอยากไปเล่นสระว่ายน้ำแล้ว
เราก็ต้องมาสำรวจก่อนสิว่าเราจะไปตรงไหนได้บ้าง
น่าจะเป็นร้านโซนเก่า
อ่า
อาจจะจัดเป็นบางช่วง
เฮ้ยตรงนี้สวย
โอ้ดูเรือสิเรือเต็มเลยมีเธอ
เห็นตั้งนานแล้วแต่หนูกลัวไฟฟ้าสถิตอ่ะ
โอ้ย พ่อเห็นแล้วพ่อเสียว เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเล่นน้ำทะเลตรงนี้กัน
อยากเล่นแหละ
ตอนเย็นเรามันปิดไฟนะนี่คือแม่ว่าสวยเนี่ยตอนเย็นเรามาเดินเล่นกันเนี่ยลูก
เออ
หนูอยากเล่นน้ำอ่ะกระโดดพุ่งลงไป
ตอนเนี้ยอุ้ยโขดหิน
โอ้มีโขดหินตรงนู้นด้วย เออ
มองเห็นสิ
ป่าไปเราลงลิฟต์ไปดูกันดีกว่าไปดูชายหาดข้างล่างกัน เจ๋งมากลิฟต์ก็เป็น
นี่เธอถือว่าเราได้ราคาพิเศษมากๆเลยนะ
กระจก
เจ๋งอ่ะครับ
โอ
เดี๋ยวเราได้ cashback คืนด้วยตกที่พันสี่
้ โห
กว่า
ไหนเราจองมาห้องนี้
ว้า
ว้
ราคาเท่าไหร่
วนะ
าวราคาพันหกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวได้
อีโซน่ากลัว
cashback คืนก็เป็นพันสี่กว่า
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลย
เย
แต่ห้อง
เนี่ยดู
้
ใหญ่
ช้า
ห้องใหญ่
เนี่ยเดียวนิดเดียว
นิดเดียวถึงแล้ว
เดี๋ยวนิดเดียว
ถึงแล้ว
อ้าวพาพ่อไปดูหน่อย
Open the door
ไปคร
ไปัไป
บ
ถึงแล้วฮะ
ไปแล้วเด็ก
ว้า
เด็กไปแล้ว
ว เอาแล้วไง โอ้โห ดีจังเลย มีชายหาดให้เล่น
เอาแล้ว
เอาแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวเข้ารองเท้าไม่รักษา
ใช่เดี๋ยวข้าวรองเท้า
ทรายขาว
อ่า
ทรายเขาถือว่าขาว
เออ
โอ้
เดี๋ยวตอนเย็นเปลี่ยนชุด แล้วลงมาเล่นกันเดี๋ยวทรายค่ารองเท้า
เดี๋ยวเราจะลงมาเล่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงมาเล่น
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
โอเคเย่ไปกันเถอะจะได้เล่นสระว่ายน้ำสักที
ไป
ที่พักนะคะชั้นหก
อ่าพามารีวิวห้องหน่อย
ชั้นหกครับลุย เฮ้ย
ห้องของเรา
ว้า ว รีวิวห้องน้ำก่อนรีวิวห้องน้ำห้องน้ำสวยมาก
อ่าโห ห้องน้ำสวยมาก
ใหญ่มาก
อ่ามีอ่างอาบน้ำ
กระจกใหญ่มาก
กระจกใหญ่มาก
อย่ากระโดด
โอ้โห
แล้วใครไม่มีสบู่เขามีให้นู่นตรงนู้นมี
นี่
ไหมคะ
มีของนู่นนี่นั่นให้เยอะเลย
ใครจะแช่น้ำอุ่นบ้างเฮ้ย ต้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ
มีคุณคืนนี้
เอาพาไปดูสิ
นี่ เตียงมีสองเตียง
เตียงนอนมีสองเตียงใหญ่
เดี๋ยววันนี้
โอ้หมอง้ขาดพ่อ
โอ
เดี๋ยววันนี้
อ้าว
ไปดูดิ มาดูตรงนี้
ไหนมาดูวิวสิ
ไปดูวิวกัน
ว้าว
เฮ้ยเขามีกับเพื่อ
ไปเลย
เฮ้ยคุณ อ้าว
วิวเป็นยังไงคะ
โอ้ยกางเกงหลวมเหรอ
สบาย
ว้าวเห็นทะเล
ว้าว
สวยไหมคะ
สวยม ก
หนูอยากเล่นแล้วหนูอยากเล่นตอนนี้เลย
ห้องใหญ่
มีสระน้ำเด็กด้วยนะสระน้ำเด็กกับสระน้ำคนโต
ห้องใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วไปเล่นน้ำกันเนาะ
เย้เย้
ต้องเย็นกว่านี้หน่อย
ต้องเย็นกว่านี้ตอนนี้ร้อนอยู่ แล้วข้างล่างก็เป็นชายหาดด้วยเล่นทรายได้ด้วย เออ เนี่ยไงเดี๋ยวต้องเดินไปทางโน้น
นู่นค่ะออกมา
มีสระน้ำตรงนู้นด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อจะตื่นเช้าๆมาถ่ายวิวตอนเช้าให้ดู
แต่ว่าหนู
ว่าเป็นยังไง
แต่แต่แต่ว่าหนูอยากแต่ว่าหนูอยากเล่นตอนนี้เลย
พี่เธอเห็นเรือไหมคะลูก
เหรอ
แม่
นู่นไง
ดูไงเรือ
เห็นอ่ะ
ตรงนั้นมีมีโขดหินโอ๊ะเขามีเรือเต็มเลยนี่นะ
โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นทะเลกันเนาะ
หนูเห็นตั้งนานแล้ว หนูอยากเล่นตอนนี้เลยอ่ะ
แล้วก็เล่นสระว่ายน้ำด้วย
อยากเล่นตอนนี้เลยอ่ะ
โอเค
หนูอยากเล่นตอนนี้เลย
งั้นไปเปลี่ยนชุดค่ะ
เย้ได้เล่นแล้ว
เปลี่ยนชุดมาแล้วพร้อมเล่นแล้วใช่ไหมคะ โอเค
อยากเล่นแล้ว
อ้าวกระโดดลงเลย
รอรอรอ
ลองลงไปเพราะว่าไม่น่าลึก ตรงนี้ไม่ลึกแต่ตรงนู้นน่ะลึก
ไปแล้ว
ไม่
พ่อก็ลงสระเด็กนั่นแหละ
อ่าลงไปเลย
ลง
ไม่ลึกหรอกตื้นจะตาย
พ่อทำไมมันเป็นแบบนี้
แมวแค่เขาเอง เออ แค่นี้เอง
ว่ายหลุดได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
จะเสียงดัง
เป็นแค่จะยังไม่
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นไปแล้วกันนะครับ
I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I feel inside, it burns me out. Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I believe everyone talks to me. If I life's more than once, you are personal. Now I get this moment, conversation, and tonight I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, don't never look back till I break your heart. What I feel inside breaks me down and burns me out. Left to nevermore. Isn't she wonder how I leave you? There's no twist, smile, no humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I Everyone talk to me. If I like more than once, you are personal.
มีคนระวังระวัง
คุณใส่ปลอกแขนให้คุณก่อน
มาทางนี้มาทางนี้
มีคนเล่นไฟกัน
เหยียบไปทางโน้น มีคุณมีเธอแบงโน้นลูกขยับไปทางโน้น
ขอล้างมือก่อนขอล้างมือ
ขยับไปทางโน้น
เฮ้ยระวังอย่าไปลึกนะ เฮ้ยมีคนขึ้นมาใหญ่มีคนขึ้นมาใหญ่ขึ้นใหญ่ ไปกันเถอะหนีกัน เฮ้ยระวังเฮ้ย ไอ้ได้จริง พ่อแม่แกออกได้ไหม หนูจะทำให้มันเป็นบ่อของน้ำพุ ให้มันเป็นบ่อแต่หนู พี่คุณใช้ของพี่ก่อนไหม ถ้าหนูขอนั้น โอเคไหมพี่คุณ แกะ อุ้ยมันน่ากลัวพ่อมันแบบหักขาด มันไม่ได้แบบ
โอ้ย ระวังเลยนะ
เฮ้ยมีคนพูดใหญ่
โอ้โห อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ใช่นะเนี่ย อันเนี้ยมันโดนน้ำ
ทำอะไรครับมีเธอ
กำลังขูดค่ะ
โอ้โหขูด
เจ็บมือมาก
เอาใช้เนี่ยขูด
เพราะว่าหนูจะได้เล่นกับน้องในกลุ่ม
อ๋อ เว้ย
มีคนแล้ว
เว้ย
มีคนพูดอะไรกัน
เอาไปล้างตัวไปล้างตัว
ไปลูกไป ไปอาบน้ำกันว้าย
แทมแทม
ถึงห้องอาหารแล้วค่ะ
โอเคถึงห้องอาหารแล้วไหนมีเธอพาไปดูซิ อ้าวมีคุณอยู่นู่น ไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้างมีเธอ
มีขนมปัง
ขนมปังกาแฟ
กาแฟ นม
ที่นี่มีไอติมด้วยเหรอ
ไอติม
ไหนอ่ะ โอเค มีอาหาร กาแฟ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ
ถ้าใครนั่งตรงโน้นน่ะจะได้มีปลาดู
อ๋อเดี๋ยวเรานั่งตรงนู้น มีปลาดู
นี่ตรงนี้ก็เป็นอันนี้อะไร
อ๋อ
ซอส โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
แล้วก็พวกคอนเฟกแล้วก็นมมันน้ำอะไรอะ
นม
น้ำ
น้ำอะไร น้ำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันนี้น้ำส้มอันนี้มะพร้าว
น้ำดื่ม น้ำดื่ม อ่า ตรงนี้ก็เป็น พวกบรรดาไข่ต่างๆ
ไข่ ไข่ดาวไข่เจียว
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นผลไม้กับผัก
อ๋อ พวกสลัดผักต่างๆ ใช่ไหม ตรงนี้ก็มีพวกอาหารต่างๆ เปิดดูซิมีอะไรบ้าง เอาข้าวเปล่า
ถ้าจริงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะข้าวผัด
อันนี้อะไรอ่ะ ผัดดอกกระหล่ำ ว้าว อันนี้อะไร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ไก่ ผัดน้ำพริกเผา
อันนี้อะไร
ผัดซีอิ๊ว อุ้ย อันนี้พ่อชอบ พ่อไปกิน อ่า อันนี้ข้าวต้มหมู อันนี้ต้มจืด ต้มไก่ เปิดซิมีอะไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศ
คือชอบอยู่แล้ว แต่เนี้ยรู้ไหมคือ
อันนี้นักเก็ต
เฮ้ยชอบไส้กรอกนักเก็ต
ไส้กรอก อ๋อ อันนี้แฮม
แฮมกับไส้กรอก
แฮมกับไส้กรอก อ่า อันนี้
ข้าวผัด
คลาสสิกสุด ข้าวผัด โอเคไป เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่าเนาะ
หนูตักกินเลย
อ่า ตักเลยค่ะ มาที่ทานข้าว กินอะไรเนี่ย
ไอติมอยู่ตรงนั้น
โอ้ นี่ก็จะกินแต่ไอติม อ่า นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก นี่มีปลาด้วย
ตรงนี้
ปลาครับ อ้าว มากินข้าวกัน
ก็ไม่มีที่นั่ง
เย้ เป็นไงบ้าง มาเที่ยวที่นี่คะ สนุก มีเธอชอบอะไรคะ
สนาม
สระน้ำใช่ไหม
แล้วก็ทะเลหนู
ว่าทะเล
ไม่ชอบน้ำทะเล
อ๋อแล้วมี
แต่ว่าหนูชอบทราย
ชอบทราย แล้วมีคุณชอบอะไรครับ
มีคนชอบ
ชอบ
ใหญ่ๆแล้วก็เล่นสไลเดอร์
หรอ ตุ้มลงมาเลยใช่ไหม
ได้สนุก
ส นุกมากเลย โอเค
และมีคนชอบโดนน้ำพุ
อ๋อ น้ำพุที่เป็นตัวแมวน้ำพ่นน้ำใช่ไหม
ใช่
หรอ ปุ๋งปุ๋งนั่นเองใช่ไหมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่อื่นกันแล้วเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราฝากคลิปไว้ที่ เดี๋ยวที่นี่ที่ไหนคะ โรงแรมอะไร โรงแรมรอยัลพาคลิฟบีชรีสอร์ทแอนด์สปา
โย โย่พา ตา
โอเค ถ้าใครสนใจที่จะมาก็มาได้นะครับ มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีทะเลสวยงามมาก ห้องใหญ่สวยดีมากเลย
เห็นยังหน้าต่างใหญ่
หน้าต่างใหญ่เช้ามาเห็นทะเลเลยใช่ไหม โอเค คุณเธอฝากคลิปค่ะ
แต่ว่าตอนที่เห็นทะเล ได้นะ
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ได้นะคะ
บาย